อีกหนึ่งคนบันเทิงค่ะที่โดนมิจฉาชีพเนี่ยแฮ็ก เฟซบุ๊ก ไปนะคะสำหรับสาวโบวี่ อัฐมา งานนี้เจ้าตัวก็ไม่รอช้าเลยค่ะ พยายามรีบหาวิธีแก้ไข พร้อมกับโพสต์ประกาศแจ้งเตือนลงใน อินสตาแกรม ด้วยนะคะ หลังลองหลายวิธีแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถกู้กลับมาคืนได้ค่ะ โดยสาวโบวี่เนี่ยระบุว่าประกาศ Facebook โดนแฮ็กถ้ามี เฟซโบทักไปขอเงินเนี่ยอย่าเชื่อนะคะ พยายามกู้แล้วแต่ทำไม่ได้ค่ะ ใครแนะนำวิธีได้ก็ ดี เอ็ม มาเลยนะคะ หลังจากโพสต์ไปนะคะก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แนะนำวิธีการแก้ไขจำนวนมาก อีกทั้งยังแนะนำให้แจ้งความลงบันทึกประจำวัน เพราะว่าหลายคนนั้นโดนกันเยอะมากๆค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ